สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นแบบฝึกการเคลื่อนตัวนะครับและการเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์จะมีท่าอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับ step แรกนะครับเป็น step การเข้าออกนะครับ เริ่มจาก เท้าซ้ายเข้าเท้าขวาตามครับแล้วถอยหลัง ซ้ายเข้าขวาตามถอยหลัง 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 ซ้ายเข้าขวาตามถอยหลังนะครับและกลับขวาเข้าซ้ายตามถอยหลัง นะครับขวาเข้าซ้ายตามถอยหลัง ขวาเข้าซ้ายตามถอยหลัง ขวาเข้าซ้ายตามถอยหลังนะครับ ขวาเข้าซ้ายตามถอยหลัง เริ่มจากช้าๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ ซ้ายขวาถอยหลังซ้ายขวาถอยหลังซ้ายขวาถอยหลังซ้ายขวา ซ้ายขวาถอยหลังนะครับ ขวาซ้ายถอยหลัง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  ขวาซ้ายถอยหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างมาฝั่งนี้นะครับเหมือนเดิมซ้ายขวาถอยหลังซ้ายขวาถอยหลัง ซ้ายขวาถอยหลัง ซ้ายขวาถอยหลัง ซ้ายขวาถอยหลังนะครับ ขวาซ้ายถอยหลัง ขวาซ้ายถอยหลัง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 นะครับ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งเร็วขึ้น ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับเปลี่ยนได้ ซ้ายขวา ซ้ายขวาเหมือนการเตะซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาก็ขวาซ้าย ขวาซ้าย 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 ขวาซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาพักก่อนต่อไปนะครับก็จะเป็น เข้านะครับแล้วก็วน อ้อมกลวย เข้าวนครับ เข้าวน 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 นะครับ เราลองทำแบบเร็วๆ เข้าวน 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 วน ประมาณสามสี่รอบนะครับ อึ๊บ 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 อึ๊บเข้าวน วน วน อึ๊บวนนะครับ เริ่มชำนาญขึ้น เพิ่มความเร็วขึ้นอีกนะครับอึ๊บ ต่อไปเปลี่ยนข้างบ้างนะครับฝั่งนี้ตุ๊บ วน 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 วนนะครับ ตุ๊บ วน วนซ้ายก่อน ตุ๊บ ตุ๊บ ประมาณห้ารอบนะครับ ให้ได้เหงื่อหน่อยตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ ก็ทำนี้สลับไปสลับมาครับซ้ายกับขวาสลับกันนะครับ ประมาณท่าละประมาณ ห้ารอบนะครับแล้วก็พักประมาณสองนาทีก็ได้นะครับ พักระหว่างเซตประมาณสองนาทีนะครับ โอเคครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการใช้อุปกรณ์นะคะ ท่าแรกก็คือท่าเข่าสูงด้านหน้าค่ะ อ่ะ ท่าเตรียมเลย เราจะยืนแกว่งแขนนะคะ อ่ะ เราจะยังไม่เข้าอุปกรณ์ แกว่งแขนก่อน อ่า แบบนี้แล้วก็เพิ่มขาเข้าไป นี่สลับเข้า นี่ค่ะ ยกขาให้ตั้งฉาก อ่า นี่ มาดูด้านข้างนะ ยกแบบนี้ อ่า ต่อไปเราจะทำแบบมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือ marker อ่า ดูนะ นี่นะคะ อ่า ดูนะ อ่ะ นี่นะ ต่อไปเราจะทำเร็วนะคะ อ่า จะทำเร็วขึ้นนะคะ สามรอบ นี่นะคะ เราจะลงแค่ปลายเท้านะคะ เราไม่ต้องลงเต็มเท้า อ่าแบบนี้นะคะสำหรับท่าแรก ค่ะต่อไปจะเป็นแบบฝึกที่สองนะคะเข่าสูงด้านข้างอ่าเรามาในท่าเตรียมกันเลยเหมือนเดิม นี่นะ แกว่งแขนอยู่กับที่ก่อนอ่า อ่าแล้วก็เพิ่มขาเข้าไปนี่อ่าความช้าสลับ นี่นะ ค่ะต่อไปเราจะทำแบบมีอุปกรณ์นะคะอ่าเราจะเริ่มจากข้างนี้กันเลย นี่นะ นี่นะ เราจะทำหนึ่งสองนะคะแล้วก็สลับ ต่อไปเป็นข้างขวานะ อ่าลองจับ เราจะทำหนึ่งสองหยุดนะ นี่นะ อ่าต่อไปเราจะทำเรื่อยๆนะคะ ไปกับ ซ้ายสองรอบ ขวาสองรอบ นี่นะ นี่ยังเป็นข้างซ้ายอยู่นะอีกรอบนึง อ่าต่อไปเป็นข้างขวานะ รอบนึงนะข้างขวา แบบนี้นะ อ่านี่คือแบบฝึกเอ่อเข่าสูงด้านข้างนะคะ
ครับ อันนี้จะเป็นท่าสไลด์ไปด้านหน้านะครับ โดยใช้อุปกรณ์ marker นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ อ่าสำหรับท่าเตรียมนะครับ เราจะยืนอยู่ด้านซ้ายของอุปกรณ์นะครับ หรือ marker จากนั้นนะครับก้าวเท้าขวา สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็สไลด์ตัวตาม เสร็จแล้วเปลี่ยนนะครับก้าวเท้าซ้ายนำนะครับ เป็นมุม สี่สิบห้า องศาเช่นกัน เปลี่ยนเป็นขวาครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นซ้าย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งครับ อ่าเริ่มจากเท้าขวานะครับทำมุมสี่ทำมุมสี่สิบห้าองศา เสร็จแล้วเป็นด้านซ้ายนะครับสไลด์ตาม แล้วเป็นด้านขวานะครับ เปลี่ยนเป็นซ้าย นะครับเมื่อเราทำคล่องแล้วทีนี้เรามาเข้าเป็นแบบฝึกนะครับทำอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เซตนะครับ ครับสำหรับท่าต่อไปนะครับจะเป็นการสไลด์ถอยหลังนะครับก็จะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นใช้ด้านหลังนะครับอ่าเป็นการถอยหลังอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากยืนอยู่ด้านซ้ายของอุปกรณ์นะครับเสร็จแล้วก็ขาขวานำ โดยสไลด์ถอยหลังนะครับเป็นสี่สิบห้าองศาเช่นกัน จากนั้นเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายนะครับ อ่าเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นขวา และเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายนะครับสี่ห้าองศาเช่นกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบครับ เริ่มจากขวานะครับสี่ห้าองศา เปลี่ยนเป็นด้านซ้ายนะครับ อ่าจากนั้นเปลี่ยนเป็นด้านขวา ครับเมื่อเราทำคล่องแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาฝึกเป็นแบบฝึกนะครับประมาณ สามถึงห้า เซตนะครับ
ครับท่าต่อไปจะเป็นการสไลด์ข้าง และแตะที่ marker นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ด้วยการสไลด์ ก้าวชิดก้าวแล้วก็ย่อขาลงครับย่อขาแตะโอแตะ marker ก้าวชิดก้าวแล้วก็แตะ อย่างนี้นะครับมาดูอีกที จะทำเป็นสลับฟันปลาก้าวชิดก้าวย่อก้าวชิดก้าวย่อแตะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวจะลองทำสักห้ารอบ แบบเร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้ววิ่งกลับไปทำที่จุดแรกใหม่ ก็ไม่ถึง marker สไลด์แตะสไลด์แตะ อ่าและท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการวิ่งอ้อม marker เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนทิศทางนะครับ เราจะไม่ใช้การเคลื่อนที่โดยการสไลด์ข้าง ตอนนี้เราจะวิ่งหน้าตรงวิ่งไปข้างหน้าตรงๆแล้วอ้อมที่ marker นะครับอ่าดู อ้อมวิ่งอ้อมแล้วเปลี่ยนทิศทาง อ้อมกลับตัวแล้วเปลี่ยน จังหวะ จังหวะที่ จะถึง marker ต้องซอยเท้าเร็วๆเชือก เพื่อทำให้เราออกตัวและหยุดได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อทำให้เราเปลี่ยนทิศทางได้ดีขึ้น อ่ะ เดี๋ยวมาดู ทำช้าๆก่อนนะครับ อ้อมเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยน เปลี่ยน โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเข้าทีนี้ จะเป็นแบบฝึก เราจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการฝึก วิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับ
อ่ะสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูท่ากันนะครับ อ่าน่าจะได้อยู่นะอ่ะดูนะครับ วันนี้มีสอนสองท่านะครับอ่ะท่าที่หนึ่งนะครับก็คือ นี่นะครับ เริ่มทำจากตรงนี้นะครับ เท้าขวาเข้าไปในช่องนะครับเท้าซ้ายตามเข้ามาในช่องนะครับเท้าขวาออกด้านข้างนะครับเท้าซ้ายออกด้านข้างนะครับเท้าขวาเข้าช่องเท้าซ้ายเข้าในช่องนะครับเท้าขวาออกด้านข้างเท้าซ้ายออกด้านข้างนะครับนี่คือแบบช้าๆครับเท้าขวาเข้าช่องนะครับเท้าซ้ายเข้าช่องนะครับเท้าขวาออกด้านข้างนะครับเท้าซ้ายออกด้านข้างนะครับอ่ะแล้วเมื่อกี้เป็นข้างขวานำนะครับต่อไปจะเป็นข้างซ้ายนำนะครับก็คือซ้ายเข้านะครับขวาเข้านะครับซ้ายออกขวาออกนะครับซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายออกขวาออกนะครับซ้ายเข้าขวาเข้านะครับซ้ายออกขวาออกนะครับซ้ายเข้าขวาเข้านะครับซ้ายออกขวาออกนะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ อ่ะดูอีกทีนะครับ เริ่มจากข้างขวานะครับถ้าเป็นขวานำก็ให้ขวานำตลอดนะครับถ้าเป็นซ้ายนำก็ให้นำตลอดนะครับอ่ะขวาเข้าซ้ายเข้า แขนนี่ต้องยกขึ้นมานะครับเพื่อเบียดบังคู่ต่อสู้นะเวลาเล่น ขวาออกซ้ายออกซ้ายเข้าขวาเข้าขวาออกซ้ายออก ขวาเข้าซ้ายเข้าขวาออกซ้ายออกขวาเข้าซ้ายเข้าขวาออกซ้ายออกนะครับอาจจะเป็น step นี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูแบบเร็วๆนะครับ ก็จะเป็น เข้าอึ๊บนี่นะครับอึ๊บ อึ๊บอ่าอีกทีนะครับ ถ้ายังทำไม่ได้ก็จะช้าไปก่อนนะช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้ ช้าๆนะครับนี่แบบช้าๆไม่ต้องรีบนะครับนี่นะครับจะเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ อ่าอีกทีนะครับ ช้าๆไปก่อนอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่าช้าๆไปก่อน ดูดูอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ อ่าแขนไม่ตกนะครับพยายามเหวี่ยงครับจัดสรีระให้สวยงามนะครับอ่าอีกทีครับ นี่นะครับ อ่าจะเป็นท่าลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นท่าที่สองนะครับที่จะมานำเสนอคือท่าท่านี้ฝึกสมาธินะครับ กระโดดเป็นขาคู่นะครับใช้ปลายเท้านะครับโทษนะครับปลายเท้านะครับนี่นะครับปลายเท้ากระโดดอย่างนี้นะครับ ให้เป็นอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็คือ เริ่มจากนี้ช้าๆนะครับ ชิดนะครับ ออกนะครับ ชิดนะครับ ออกนะครับ ชิดนะครับออกนะครับชิดนะครับออกนะครับแขนยกขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ดูอีกครั้งนะครับ ช้าๆนะครับฝึกสมาธิด้วยนะครับวันนี้ ชิดออกชิดออกครับชิดออกชิดออกฮึบเราจะมาลองทำแบบเร็วๆนะครับ ใครทำเร็วไม่ได้ทำช้าๆไปก่อนครับดูนะครับ ชิดออกชิดออกชิดออกให้ท่องไว้ในใจนะครับปึ๊บแล้วก็ดึงตัวกลับ ทำฮึบฮึบฮึบ อ่าเวลาทำจริงมันจะยาวกว่านี้นะครับ ฮึบฮึบฮึบ อ่า นี่ครับจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองฝึกแบบสองท่าไปพร้อมกันนะครับรอบแรกเป็นวิ่งก่อนรอบที่สองเป็นชิดแล้วกระโดดนะครับเราดูนะครับ เราจะไปพร้อมกันนะครับ ฮึบ มาอย่างนี้ อ่าแล้วไป แล้วก็ ฮึบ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  เห็นไหมแขนจะไม่ตกนะครับเอาแขนขึ้นมานะครับ แล้วก็สลับฮึบ ฮึบ นี่แล้วก็ไป แล้วก็มาฮึบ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 อ่าจะประมาณนี้ครับอีกทีครับ ฮึบ อ่าแล้วก็กลับมา ฮึบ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  อ่า ท่าก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เวลาทำครับหนึ่งท่าให้ได้ประมาณห้ารอบนะโหเหนื่อยเหนื่อยเลย ทำแบบติดต่อกันห้ารอบนะครับแต่ในแต่ละท่านะครับ แล้วลองไปทำมาดูนะครับ